ส่วนอีกหนึ่งคดีครับที่ NOW26 นะครับยังคงติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับก็เป็นกรณีการเสียชีวิตของยุติธรรมจังหวัดพังงาก็พบนะครับว่าถูกทารุณกรรมอย่างโหดเหี้ยม
ค่ะ
ก่อนที่จะนำศพไปใส่ไว้ในถัง 200 ลิตรนะครับแล้วก็โบกปูนซ้ำแล้วก็โยนทิ้งแม่น้ำล่าสุดเองตำรวจนะครับก็สามารถที่จะติดตามคนร้ายได้แล้วเบื้องต้น 2 คน แล้วก็พบด้วยนะครับว่าหัวหน้าใหญ่นะครับของขบวนการนี้มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่ภาคใต้และล่าสุดนะครับอันนี้เป็นหลักฐานใหม่ของตำรวจเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับที่บันทึกภาพผู้ตายก่อนที่จะหายตัวไปครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะเป็นภาพวงจรปิดคุณผู้ชมที่ปรากฏอยู่ถือเป็นอีกหนึ่งหลักฐานสำคัญเลยนะคะอันนี้เป็นช่วงเวลาสุดท้ายค่ะที่นายชวีอินทระยุติธรรมจังหวัดพังงาเนี่ยเขาจอดรถนะคะแล้วก็รอรับนางสาวณัฐนันท์อินดำที่หน้าสภ.เชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็สักพักเนี่ยแหละค่ะเดินลงจากรถไปแล้วก็ช่วงเวลาประมาณสัก บ่าย 3:18 นาทีนะคะถัดจากที่เขาจอดรถประมาณแค่2นาทีเท่านั้นก็มีนางสาวณัฐนันท์นี่แหละซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ชายคนหนึ่งมานะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะฮะในวงกลมนะฮะ
จอดอยู่ ค่ะลงมาจากรถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่มาส่งแล้วก็เดินไปหานายชวีเตรียมจะขึ้นรถไปด้วยกันนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นภาพที่กล้องวงจรปิดจับได้อันนี้ทั้งคู่เดินไปขึ้นรถแล้วสังเกตดูจะเห็นว่าผู้ชายที่เขาขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่เนี่ยนะคะยังคอยตามประกบไม่ได้หนีไปไหน จนสุดท้ายภาพที่กล้องจับได้ก็คือนายชวี อินทระยุติธรรมจังหวัดพังงาขับรถกระบะคันนี้นะคะหนีไปค่ะก็ออกไปจากกล้องวงจรปิดจนกระทั่งไปเจอนะคะเป็นภาพที่นายชวีหายไปแล้วก็พบว่าโดนสังหารโหดทารุณกรรมจนเสียชีวิตแล้วก็เอาศพไปยัดในถังขนาด200 ลิตรโดนโบกปูนแล้วก็โดนถ่วงน้ำค่ะ
ครับซึ่งวันนี้นะครับทางศาลจังหวัดปากพนังนะครับก็อนุมัติหมายจับผู้ต้องหาในคดีแล้ว 5 คนด้วยกันนะครับมีนายจิรเดชแป๊ะดำนายสุทธิพงษ์บุปผาครนายอดิศักดิ์ทองสมจานายชัยชนะเกิดมุสิและนายสุวัฒน์มาลาวัฒน์นะครับในข้อหาร่วมกันกักขังหน่วงเหนี่ยวร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อนร่วมกันปล้นทรัพย์โดยทำร้ายเจ้าทรัพย์จนถึงแก่ความตายร่วมกันปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพโดยปกปิดสาเหตุการตายโดยข้อหาทั้งหมดนะครับก็มีโทษสูงสุดคือประหารชีวิตตำรวจนะครับตอนนี้ก็จับกุมคนร้ายได้แล้ว2คนนะครับก็เร่งติดตามอีก3คนที่ยังคงอยู่ระหว่างหลบหนี ส่วนตัวนางสาวณัฐนันท์นะครับก็เป็นสาวที่ผู้ตายไปติดพันและก็เป็นแฟนสาวของหนึ่งในผู้ต้องหาด้วยนะครับตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพฤติกรรมและก็ส่วนประกอบคดีเพื่อเสนอขอหมายจับอีกครั้งนะครับส่วนศพของนายชวีนะครับตอนนี้ก็ได้ส่งให้ศูนย์นิติเวชจังหวัดสุราษฎร์ธานีผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างชัดเจนอีกครั้งครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เองผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมนะครับก็สารภาพบอกว่านายอดิศักดิ์นะครับเป็นคนวางแผนทั้งหมด จับผู้ตายสวมกุญแจมือก่อนที่จะซ้อมนะครับทำร้ายต่อเนื่องหลายชั่วโมงแล้วก็ใช้ของแข็งทุบตีอย่างแรงนะครับจนเสียชีวิตส่วนล่าสุดเองนะครับทางผู้บังคับการกอง 5 ผู้กำกับการกอง 5 กองปราบนะครับพันตำรวจเอกภูมินทร์พุ่มพันม่วงคือลงพื้นที่นะครับก็ไปติดตามคดีนะครับแล้วก็จากการสืบสวนของตำรวจเนี่ยพบด้วยนะครับว่านายอดิศักดิ์หัวโจกนะครับก็เป็นเครือข่ายยาเสพติด
ค่ะ
รายใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้นะครับของกะมะนะครับก็เป็นขบวนการที่ตำรวจเคยเข้ายึดทรัพย์เป็นเรือยอชต์ที่ประจวบคีรีขันธ์เมื่อประมาณ1ปีที่ผ่านมาด้วยครับ
ค่ะเดี๋ยวก็ต้องมีการขยายผลไปยังเครือข่ายที่อยู่ในจังหวัดภาคใต้กันด้วยคุณผู้ชม